เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ การจับแทงสตรีมเมอร์อีกแล้วกับทศ รอยไม้นั่นเอง แล้วก็สตรีมเมอร์อีกคนด้วยนะครับผมเมื่อผมจะเห็นอีกคนนึงนะ มาดูกันนะครับว่าผมจะจับแทงทศได้หรือเปล่า มารับชมกันเลยครับ อ้าวมาแล้วครับผมด่าน
หลุมหายใจเข้า
แม็กมิลันนะครับผมเป็นด่านหลักที่ผมหยิบมานั่นเอง
หลุมไม่หายใจ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องหา
หายใจเข้าดิ ไม่หายใจก็ตาย
ดูขั้นสองให้ได้ก่อนนะครับผม
ทิ้งมาแน่
เอ้า
จุดอ่อนของไมเคิลนั่นก็คือ
ทำจี๊ด
ไม่หายใจอะ
ขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าขั้นหนึ่งจะเดินช้ามากๆ
เออไม่หายใจก็ตายดิ
แล้วก็จะไล่ใครไม่ค่อยจะได้นะ
ๆเนียนเลยนะ
ไอ้เหี้ยไมเคิล
ครับแล้วเหมือนผมจะเห็นนะครับ
ไมเคิลสโค
เดินตาลอย
เป็นจิลวาเลนไทน์
ฟิลด์
อยู่ไหน
นะครับ
ดูตัวดีกับเนื้อแล้ว
อยู่บ้านชาย แม่งดูด
ไมเคิลด่านนี้
คือภารกิจ
กูยับเลยไอ้เหี้ย
มาเนี่ยนะ
ภารกิจของเรานะครับก็
มันคิดว่าอาจ
ถ้าเดินเหม่อไปไหนอะ
หาบูมไหม
มันลงมาแล้วทรีม
เอาแค่ทดรอยไม้อย่างเดียวก็พอนะครับ
อันนี้ชอบปั่น
ทรีมมันลงมากลางแบบรถทรีม
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
จริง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 
ใกล้จัง
โอเค
กูจะช่วยปั่นไฟเฮีย
จริงจริง
เขาจะรู้ตัวแล้วนะ
ไกลขนาด
ดูไปก่อน
มันดูดจุงก็สดเลย
ปั่น
เครื่องล่างเครื่องล่างเครื่องเ
ผีอยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับกลับมาครับ
ครื่องล่างล็อกหมดแล้วทีม
อยู่พี่ ที่เครื่องติดที่เครื่องเครื่องปั่น
ล่างมันล็อกหมดอะทีมต้องปั่นบนอะทีม
ทิ้งแล้วบอกนะ
ตันเปล่า
ทิ้งแล้วบอก
เยอะอยู่นะ
โอเคครับ
ยังครับ
เจอขาแมงมุมป่ะน่ะ
ทึบเครื่องก่อน
เจอดิ
เจอเจอแล้วแต่ไม่เห็นแมงมุม
สวย
ไม่มีแมงมุมไม่มี
อ้าวเจอเฟิงหมิงแล้วครับทุกคน
ไล่จุลายไป
ไม่มีก็แย่ละ
ไม่มีหรอแล้วมันมาเอ้า
แต่มันเดินไวจริงแต่มันเดินไวขึ้นนิดนึง
ไอ้เหี้ยเดินไวชิบหายเลยแหละ
ทนได้เป็นเดอะไว้นะ
ไอ้โดเก็บแมงมุมแล้ว
ไม่มีก็แย่ละ
โอ้
โดเก็บแมงมุมชิบหาย
เรียบร้อย
ชิบหายแล้วกู
เพิ่มมีขั้นสามนะโอเค
หาไม่เจอ
มันเอาแมงมุม
ไม่ใช่เก็บแมงมุม
ขั้นสามแล้วครับทุกคน
ไปแล้วมันทิ้งแล้วโอ้โห
อ่าแมงมุมรอบสองไงแมงมุมสามแล้วไง
เรียบร้อยโดเก็บแมงมุม แมงมุมสามแล้ว
ไอ้เหี้ยที่เหลือที่เหลือแม่งแม่ง
มาแล้ว
สวย
แม่งไล่ดูดแล้วไง
แตกแน่เลย
ไอ้
ต่อไปหาทศครับ
เหี้ย
มันตามตัวสุดๆเลยว่ะคนนี้
ไม่เจอทศนะ
แข้งหลังโคตรเอา
โอ้พี่นิวแม่งติดจรวดมาเลย
งั้นก็เอาคนนี้แทนก็ได้ครับผม
กำเหรอกำจรวดแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดจับแทงทศก่อนเดี๋ยวคลิปมันไม่ถึงสิบนาทีไงครับ
ต้องขอ
โอ้ยเฮีย
ทุกคน
เยอะๆอ่ะ
เอ้ยห่อมาปะเนี่
เดี๋ยวเอา
ย
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่นิว
ผู้ชายนี่ก่อนครับ
ดูดมันดูด
ดิสเตอร์วีโอหรือเปล่า
อยู่ตรงมันใหญ่
ชื่อของตัวละครตัวใหม่
พี่เขาปั่นบ้านใหญ่กันนะพี่
เนี่ยใช่ โอเค
ไม่ได้ว่ะเออปั่นพี่พี่เล่นขวาไปก่อนปั่นอยู่ซ้ายปีเตอร์ปั่นล่าง
เชี่ยดูเดินอย่างเหาะ
อยู่ล่าง
เข้าหน้าไปก่อน ไม้ปกติ
จับแทง จับแทงเหรอ
ผมก็ได้ดูเก้าเก้าแล้วนะ อันติของไมเคิลเมเยอร์นะครับ
แทงแหละ
เล่นขวาเหรอได้ โอ้ยเอ้ยถ้าฆ่าขาดนี้
โดด สวย
ฆ่ากูเถอะ
โดดไปโดดกลับครับ
พี่อย่าออกจากบ้านใหญ่นะอย่ามาซ้ายอ่ะ
เรียบร้อยครับ คนแรกครับ
แทง
เข้าตู้เข้าตู้
จับแทงไปแล้ว
เชี่ยเอ้ยจังหวะแบบพอดีเลย
เอาดูตัวแห้งเหรอ
แทงแทง
แทง
เดินโคตรไวอ่ะ
ไอ้เหี้ยดักแทนถาวร
ออมา
สวย
เดินเร็วจังอะ
ก็ มันเจอกันทุกคนนะพี่มันดูดยับเลยอะ
เราสามารถคุมโซนบ้านเล็กได้เลยนะครับเนี่ย
สตรีมเมอร์นะ
น่าจะ
เห็นรอยเท้านะ
ตัดคลิปแน่นอนทศ สตรีมเมอร์นะ
น่าจะไอเนี่ย
วิ่งไปฝั่งนั้นแล้ว
เพชรเหรอ
เคส
get get
เอ้ยน่าน่าจะไอเนี่ยน่าจะไปแบบดูดดูด
เพชรใช่ไหม โอ้
ใช่เอ่ย
ดูดขาแมงมุมไวอ่ะ
อ่าเจอทนแล้วทุกคน
อืมเป็นไปได้
เราเจอทนแล้วนะ
ไม่ใช่แดงสองอันโทษ
เดี๋ยวเราได้สองอันดิพี่ได้สองอันดิ
เราอยู่ในรอยไม้
แดงสองอันดิ
เหรอ
กับแทกับ
อืม
อ๋อใช่วะใช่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 
ข้าวสารถาวรเนี่ย
โอ้โหไม่ติดจรวดไปแล้ว
สองเครื่องใกล้เสร็จสองเครื่องใกล้เสร็จทุกๆหน่อย เข้าตู้
มันจะมีระเบิดผู้อีก
โอเคครับไม่เป็นไรครับเพราะว่า
สายนี้
อันติเรายังมีอยู่
มาถ่วง
เราคงเบ็ดเม็ดเลยครับผม
เครื่องปีเตอร์น่าจะเสร็จได้
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับลงเบ็ดเม็ดอย่างนี้
หมดว่ะ
อ๋อม่วงเหรอ
ม่วง
อ๋อน่าจะไอ้นี่น่าจะป้ายหลุมศพแล้วก็ แล้วก็ไอเนี่ย แล้วก็ดูด
เลือดน้อยตายนาน
เหมือนเขาจะรีบปั่น
ไอ้เหี้ยแม่งติดจรวด
เฮ้ย
เพื่อไม่ให้
มา
ดูด
คุมโซนได้นะ
แล้ว
ไวอ่ะน่าจะดูดไวอ่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม
มาดูพี่ปีเตอร์ไปเยอะนี่
ไล่ปีเตอร์แล้วไล่ปีเตอร์แล้ว
ดูไปก่อนครับ
ดูดแล้วดูดแล้ว
เหมือนจะอยู่ตรงนี้สองคนนะผมเห็น
โอ้โห
เมื่อกี้
โอ้โหวิ่งไวขนาดนี้กลับไปนะกลับไปนะ
เก้าเก้าแล้วครับกลับไปที่เดิมครับ อ่ามีคนช่วยแล้ว
เฮีย แต่มันก็ดูดไปเยอะ
เครื่องเมื่อกี้เครื่องใครอะเครื่องจุฬาเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่โดด
เรียบร้อยครับทศ
แทงแล้ว
<laughs>
นี่ไงวะ
อ่าไอ้เหี้ย
มันแทงกับบอลนี่หว่าเอาตัว
จับแท็กสตรีมเมอร์
มันดูดปีเตอร์ไปเยอะไง
ดูดตั้งแต่ต้นเกมเรา
โอเค เหลือสองคนแล้ว
อ้าวแล้วทำไมมันได้อ่ะ
วิ่งมาปุ๊บแม่งดูดยับเลย
แล้วไปมันไปให้มันดูดยังไงวะ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ไม่ก็คือกำลังจะวิ่งมาปั่นบนใช่ปะมันอยู่บนพอดีเออแล้วก็วิ่งมาเจอมัน
เอาแล้วครับเขาไปมาแล้ว น่าจะสองไฟฉาย น่าจะสองไฟฉายคิดใหม่นะ
อยากระเบิดแทง
ไปเครื่องเดิมปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่แค่แต่แค่ใครใครให้มันดูด
ไปครับต้องไปแล้วจังหวะเนี้ย
ตอนที่มัน ก่อนก่อนที่มันจะไป
เข้าตู้แล้วกันถ้ามันจะเป็น
แทงทศอ่ะมันดูดปีเตอร์อยู่ มันมันดูดอยู่แล้วอ่ะอืม
อ้าวเหรอ
ดูดไปเยอะแล้วแต่ล่าสุดมันก็เจอพี่ปีเตอร์ไม่ใช่หรอก่อนจะมาดูดพี่โทษอะ
ไม่
ถือว่าภารกิจเรา complete นะครับทุกคนเพราะว่าเราจับแทงทดได้
ไปโซโบนไหมปล่อยตายไหม
ไปตาย
ลองดู
แล้วนะครับ
เลยไปตายเลยออกข้อ
ต่อไปก็
เสียเวลา
ตามเกมเลยครับผมจะรอดหนึ่งรอดสองผมไม่แคร์นะ
ได้ไม่ได้
โอ้
เพราะขอให้แบบจับแทงได้ก็พอแล้ว
ไอ้เหี้ยกู
เหมือนเขาจะติ้นนะอีกคนเขารอดนะ
สิ่ง ห้อย
เหมือนเขาจะไม่อยากเล่นไม่อยากไม่อยากเล่นแล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ ค่าสามเท่ากับค่ากับค่ากับค่าได้หมดนะ
อยู่ที่เราแต้สักสามครั้งก่อนแล้วปล่อยตาย
ไม่สิต้องบอกว่าค่าสามเท่ากับชนะหมดเออหรือว่าฆาตกรชนะ
เอกหลุม
โอเคครับน่าจะปลดปล่อยตายละ หลุม หลุมไม่ได้ตั้งไว้
ถ้าหินม่วงมัน
ตอนนี้ศพทดลอยได้ทุกคน
ประเด็นคือประเด็นคือก็ปั่นดีๆ
แทงที่ผ่าน
ดูทดดิ
ประเด็นคือก็ปั่นดีๆอ่ะแล้วแบบผีแวะมาเฉยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ ขอแวะแวะอะไร
อ่
เรา
สามวิ
า
เก็บแมงมุมรัว
ครับยืนตรงสามวิโอ
ก็ปีเตอร์มันลากมา
เค
ๆพีเตอร์ลากมา <laughs> ใช่ใช่
ใช่
อีกคนรอดก็ไม่เป็นไรนะเราก็
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไปเจอผีนะพี่ปีเตอร์ลากมา
ไม่จะเอาแล้ว
ผ่านแล้ว mission เรา
ไม่จะเอาเลย วิ่ง
ไปไหนวะ
บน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 เออ
เฮ้ยเฮียท่อบนเนิน
ก็ก็บน
โอเคออกได้
เห็นแล้ว
เออ
อ่า
ไม่ทันว่ะ
เชี่ย
ทันปะ
ไม่ทันครับ
ทัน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 
ไม่ได้แทงเลย
อื
โอเค
บ
ดีนะเห็นพอดีเมื่อกี้
จี จี
You like